เรามาอยู่ใน Pay to Die นะครับผม ไม่ใช่ Pay to Die นะ Pay to Die ก็คือ Pay to Die นั่นแหละ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือพยายามตาย นั่นแหละ ภาษาไทย
เฮ้ยเดี๋ยวเทพเก่งทำไมวะ
มีแค่นี้แหละ
เชิญชวนท่านผู้ชม และเราว่ากันต่อ
อี ค่ะอีก
ที่นายกเอง
งานที่ดีขอให้คุณ
โอกาสไทยกับนายกแพทองธารเป็นครั้งแรก
โชคดี
ท่านนายกบอก
แค่นี้
รายการนี้ต้องการเล่าประสบ
มี 50ด่านครับ มี50ด่าน
ไปรับชมรับฟังอย่างท่านบอกตั้งแต่ต้นถือว่า exclusive มากๆ
มี 50 ด่านซึ่งผมขอเบาเสียงก่อน เสียงโคตรดัง
พี่น้องประชาชน
เอ้ย
ขอเชิญพบกับรายการ
งั้นผมพยายามจะบีบตัวเอง
โอกาสไทยกับนายกแพทองธารค่ะ ก็ขอเล่าให้ฟังแบบสบายๆก่อนนะคะว่าทำไมถึงจะทำรายการนี้ขึ้นมา
ให้ตายโอเค
แล้วก็ทำไมถึงอยากให้พี่น้องประชาชนได้ฟังจากตัวดิฉันเองนะคะ
อีเสียหาย ก็แค่ไปอยู่ด้านบนแล้วก็กระโดด
ก็รายการนี้ค่ะก็คิดกันกับทีมงานนะคะว่าต้องการจะทำให้รายการเป็นรายการที่พิเศษค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนเลย
ซ้ำๆ
แล้วก็เป็นรูปแบบของรายการที่ไม่ได้ทำที่ไหนมาก่อน ไม่เคยได้สัมภาษณ์แบบนี้ ไม่เคยได้นั่งพูดคุยแบบนี้นะคะ
โอเค
ก็ถ้าใครได้รับชมรับฟังในรายการนี้ก็ถือว่า exclusive มากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานของรัฐบาลการทำงานของตัวนายกเอง
แล้วนี้ผู้ชายห้องน้ำสกิมดี้
จะเอาเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังนะคะว่าได้พบเจออะไรมาบ้าง
ขอขี้หน่อยนะ
แล้วก็ได้พูดอธิบายถึงที่มาที่ไปของนโยบาย
โอ้
หรือว่า process ขั้นตอนว่านโยบายแต่ละอันไปถึงไหนแล้ว ก็อยากจะมาอัปเดตกันในตอนนี้ให้ฟังค่ะ
จากนั้นท่านนายกก็ไล่เรียงไปตั้งแต่3-4 บาทรักษาพื้นที่ทั้ง77 จังหวัด กรณีที่ได้โอกาสเจอกับเด็กๆและวันเด็ก นโยบายโอด็อก นะครับรวมเรื่องการศึกษาทุนการศึกษา
ฮ่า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 
ต่อยอดมาจาก1 คน 1 ทุน พูดถึงเรื่องบ้านเพื่อคนไทย
พูดรวมฮ่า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 
ผู้สูงอายุเท่าเทียม ต่อสู้มากว่า 20 ปีเป็นความภาคภูมิใจ พูดถึงการไปประชุม
อันนี้คือส่วนปกติ
World Economic Forum ที่รัฐสวิต สำเร็จตรงไหนอย่างไร
ไทคูณ
พูดถึงตอนที่ไปประชุมเกิดปัญหาฝุ่นเข้ามาในประเทศไทยเป็นห่วงเรียกทุกฝ่ายมาประชุมก่อนการเดินทางแล้ว ระหว่างนั้น นายกบอกนะครับว่าตอนฝุ่นเข้ามาทุกคนไม่ happy หรอกตัวดิฉันเองก็มีลูกเล็ก2 คนอยู่บ้าน
มีโอกาสที่จะ
หลานๆอยู่ในบ้านเลยไปโรงเรียนก็ไม่ได้ต้องหยุดเรียน
เกิดอีกค่ะ
แล้วก็ย้ำเกี่ยวกับการที่ทำเรื่องฝุ่นมาตั้งแต่รับตำแหน่ง ไล่เรียงรายละเอียดเป็นต้นมาเนี่ยท่านผู้ชม
เฮ้ยไม่ไรโอ้นี่ไงค่าส่วน
พูดถึงกรณีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 2 แจกเงินหมื่นให้ผู้สูงอายุ
ค่าส่วน
60 ปีขึ้นไป 3 ล้านคน
กระตุ้นเศรษฐกิจเฟส2นะคะ ก็เงินหมื่นนี่เองที่ทุกคนเรียกกันแบบนี้ผู้สูงอายุค่ะ
ออบบี้
60 ปีขึ้นไปนะคะ 3 ล้านคน
เรื่องออบบี้ผมเก่ง
30,000 ล้านบาททุกครั้งที่เห็นผู้ที่ได้รับประโย นโยบายนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่า
อันนี้วางสเปอร์เหรอ
คือชอบที่บางเรื่องเราก็นึกไม่ถึงอะไรเงี้ยเขาไปต่อยอดทำนั่นทำนี้คือเราทราบแหละว่าเออลองดันไปต่อยอดเนี่ยแต่ว่ากิจกรรมที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่ออกมา
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่เราประทับใจมากกว่าเพราะมันสิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อนแล้วพอทราบทีรู้สึกว่า
เออ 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 โอ้ย
เอ้ยแบบซึ้งใจอะไรเงี้ยวันนั้นก็เลยหันไปหาทางกระทรวงการคลังไปพูดกับท่านวิชัยท่านรองนะคะแล้วก็พวก
กระทรวงอปตครรม
ทาง รัฐมนตรีช่วยนะคะทางรัฐมนตรีหนิงรัฐมนตรีออฟอะไรเงี้ยค่ะก็พูดเขาว่า อย่าลืมแบบ ภูมิใจในตัวเองด้วยนะที่ผลักดันนโยบายนี้จนสำเร็จเลยนะคะก็คือเยี่ยมเยี่ยมเฟส 3มาแน่ค่ะเฟส 3มาแน่นอนนะคะแต่กี่โมงเดี๋ยวรอฟังแถลงเลิกงามยามดีอยู่ที่ค่ะ
วาง บ็อกซ์แปน
เลิกงามยามดีอยู่ที่ผังตกลงดูฤกษ์
อุ้ยไป
ท่านผู้ชม
ทางนู้นได้
16 ถึง 61
เมื่อไหร่มันจะไปได้สักทีนะฮะ
ที่รัฐมนตรี ก็พูดถึงกรณีอาชญากรรมไซเบอร์ที่รัฐมนตรีอนุวัฒน์ท่านกำหนดออกมา
อุ้ย โอเคในที่สุด ก็มาได้
รวมถึง ได้พูดถึงกำลังใจของคนที่วิพากษ์วิจารณ์โดยบอกว่านายกก็มีหัวใจนะ
ถ้าโดนว่าอะไรเสียใจแน่นอนนะคะเสียใจรู้สึกแน่นอน
นายกก็มีหัวใจรู้อยู่แล้ว นายกเป็นคน
แต่จมไม่ได้นะคะเพราะว่างานรออยู่เยอะมากโดนว่านาทีนี้
อย่า
นาทีหน้าต้องไปลงแล้วค่ะจริงแล้วอ่ะพยายามมองว่าหัวข้อไหนที่เขาว่าเช่น
สิ
ประชาชน ไม่พอใจเรื่องการจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้
บล็อกสีเหลืองไปยัง
โอเคกลับมาจัดการยังไงเรียกทีมคุยเรียกกระทรวงคุยอ่ะจัดการจัดการจัดการอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้ยังไม่เข้มข้นพออันนี้ยังไม่พอจัดการต่อไป
บล็อกสีเหลือง โอเค เฮ้ยอะไรมัน
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นเช่นเสื้อผ้าแน่นอนผมทำตัวที่ถูกบูลลี่มาโดยตลอดนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เวลาที่นโยบายต่างๆทำสำเร็จนะคะ
ขึ้นมาเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่มันๆเลย โอเค ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย
ถามว่าความภูมิใจในความสำเร็จมันเป็นยังไง ความภูมิใจของดิฉันคือ ประชาชน ที่ เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
happy มากๆกับนโยบายที่ได้ไป ชีวิตมันดีขึ้นเลยจากสิ่งที่ นโยบายมันสำเร็จ นะขอบคุณรัฐบาลขอบคุณนายก ได้เงินหมื่นไปต่อยอด เปิดร้านเปิดขายไก่ย่างได้เยอะขึ้นได้เงินกลับมาเยอะขึ้นหรือว่าขอบคุณมากเลย30 บาทเปลี่ยนชีวิต
โอ้
ขอบคุณมากสำหรับอันนี้อันนั้น
ย อะไรเนี่ย
มันเติมเต็ม แล้วมันรู้สึกว่า
อุ้ย
ฉันก็จะแต่งตัวแบบนี้แหละ
อุ้ย
ไปทำงานแบบนี้ให้ประชาชนมีความสุขเพราะนี่คือความ
ไป กว่าจะได้โอ้ โหย
การแต่งตัวนายกยังติดอยู่ในใจแปลว่าท่านติดตามนะ
นี่คือกฎร้ายแรง
ใครไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งกายของนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านผู้ชม
มันร้ายแรงตรงไหนอะ
นี่คือครั้งแรกเขาจะจัด รู้สึกจะเป็นคลิปต้นเดือน
ก็แค่แขนเขียวเอง
รายการต่างๆอย่างที่ว่านี้
อีกอย่างเสื้อก็เขียวอยู่แล้วด้วย
ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้
เนี่ยกลายเป็น Skibidi ดับดับ
ตกลงเอาไว้กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจว่าเอา
Toilet เนี่ยมันไม่เห็นจะร้ายแรงตรงไหนเลย
เดี๋ยวคุณมาเต้นมาร้องเพลง
<laughs> หาคิวบล็อกเหรอ
เดี๋ยวคุณธนาธรพรุ่งนี้มา เต้นด้วยร้องเพลงด้วยไม่เต้นแล้วจะก็สอนเต้น
โอ้ย
ร้องเพลงด้วยแล้วจะได้ถ เรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราว
แล้วอันนี้คือเฟิร์ก
แจ้งท่านผู้ชมอย่างนี้ก็แล้วกัน อันนี้คือการตกลงกันไว้
ใส่ซ่อมต้องใส่ซ่อมอ้อ
ตอนนั้นก็มีการส่งเข้ามาอะไรนะ ชนะจริงเหรอ เขาบอกจะไม่ได้เลยนะ
แล้วอันนี้คือ
ไอ้เจ้าตัวยังแสดงความมั่นใจว่าได้หลายจังหวัดแต่สุดท้าย1 จังหวัดแบบนี้เป็นต้น
ซ่อม รับ โอเค
ท่านผู้ชม พูดถึงประเด็นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยท่านผู้ชม
ถ้าผมไม่ถือซ่อมอ่ะ
เมื่อวานนี้ เป็นที่น่าสนใจก็คือ
ไม่ถือซ่อมมันก็ได้นี่หว่า
ผู้ช่วยรัฐมนตรี กระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของจีน ซึ่งท่านเดินทางมา
เคล็ดลับรีเซ็ต
ในหลิวจงอี้ พบตำรวจไซเบอร์ พบผบ.ตร.กับตำรวจทุกหน่วยเลย
ไม่สามารถเช็ค
หลังจากนั้น เดินทางไปแม่สอดจังหวัดตากไปยืนมองไปที่ฝั่งเมียวดี
ได้นะ นี่ เคล็ดลับรีเซ็ตอ๋อ
ล่าสุดเมื่อวาน ไปเชียงราย เดินทางท่านผู้ชมนะ
ไหน ผมขอลองรีเซ็ตในแบบนี้หน่อย
ไปยัง เขตเศรษฐกิจพิเศษสามขานี่อะไรเดินมอง
โอเค
พักไปยืนมองเหมือนกัน ยืนมองจากริมฝั่งไทยไปที่อะไร
ไปที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งของสปป.ลาว
เนี่ยมันรีเซ็ตไม่ได้
อยู่ตรงข้าม
ความเสียหายตก
กับอำเภอเชียงแสน ซึ่งที่นั่นเป็นรายงานว่าอย่างไร
มันมีความเสียหายจากการตกด้วยเหรอ
จุดคนจีนก็คือดอกงิ้วคำมีนายจ้าวเหวยเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้
ไปยืนมองเลย
I stop, I you know,
และต่อมา หลิวจงอี้กับคณะยังไปแม่สายเชียงราย
ไปดูจุดผ่าน
stop, and you know, I said,
แดนถาวรตรงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามแม่น้ำสายที่1ซึ่งจุดนี้ชาวไทยกับเมียนมาสามารถทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวหรือว่า border pass ข้ามผ่านเมียนมาได้
I
นี่ฮะท่านผู้ชม ก็ จุดนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันสามารถเชื่อมต่อไปยังเขตปกครองพิเศษต่างๆในเมียนมาได้หมดเลย
อะไรนะ บวกหนึ่งกระโดด
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเขตปกครองพิเศษที่ 1โกกั้งหรือว่าเขตปกครองพิเศษที่2สารัตว้าเขตปกครองที่4ที่เมืองลาค่ะ
ทุกๆ1 วินาทีอ๋อใช่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลย
ซึ่งล้วนแล้วแต่
เคยมีประวัติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เราต้องการกระโดดเพิ่มขึ้น
คือทางผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงและสาธารณสุขจีนเขาเดินหน้ากดดันมากๆเดินหน้ามาดูพื้นที่ต่อเนื่องอย่างที่บอกไป
ไอ ต้อง
ขณะเดียวกัน ในภาพใหญ่ สัปดาห์ที่ผ่านมาพระนายกรัฐมนตรีแพทองธารกับรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับความมั่นคง ประกาศเปิดปฏิบัติการที่เรียกว่า Seal Stop Safe หมายถึงการ seal ชายแดน ท่านผู้ชม
เฮ้ยก็ได้นะ
51อำเภอ ใน 14 จังหวัด
ได้แล้วเย้
เป้าหมายคือสกัดกั้นเรื่องยาเสพติด รวมถึงกระบวนการค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์
นี่คือเขาวิ่ง
เมื่อวานนี้ ได้เห็นความคืบหน้าที่น่าสนใจท่านผู้ชม ทางด้านของตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
เขาวิ่งเหรอเขาวิ่งเหรอ ผมเซียนเขาวงกต
ท่านระบุว่ามีการเปิดยุทธการ อารัน68เซลบอร์เดอร์
เอ้า
นี่
เฮ้ยเมื่อกี้ผม
ไวเหลือเกิน ปิดช่องทางธรรมชาติสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์
เห็นอันนี้นะ ไอ สีแดงอะ
ขบวนการค้ามนุษย์ข้ามแดนท่านผู้ชม
เรามาตรงนี้
ภาค 2เนี่ยจะอยู่ทางฝั่ง
แล้วมัน ไม่ได
กัมพูชาเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ท่านผู้ชมฮะ
้ ก็มาตรงนี้ถ้ามันยังไม่ได้
โดยมีการดำเนินการถ้าไล่เรียงกันเนี่ยนะท่านผู้ชม
ก็มาทางนี้
พลตำรวจตรียิ่งยศระบุนะครับท่านผู้ชม
แล้วมันก็มีสองทางแยก
นำกำลังสืบสวนเกาะติดเส้นทางชายแดนไทยกัมพูชา
ให้มาทางนี้ แล้วพอ
ฝากกำลังอย่างเข้มข้นมาตั้งแต่6 มกราคม
มาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะแคบหน่อย
จับกุมหลายราย
แล้วก็จะมีสีแดงแดะ
เป็นต้นว่าชายกัมพูชาลักลอบขนโทรศัพท์มือถือจำนวนมากจากไทยข้ามไปฝั่งโน้น
ลอยอยู่
ได้ช่วยเหลือล่ามภาษาจีนผู้จีน2
16 กำแพง
คน
กำแพง
ช่วยคนไทย
ที่เด็ดมาสร้างช่องทางธรรมชาติคอยเป็นบัญชีม้าสแกนใบหน้า
กำแพงไหน ก
แล้ว
ถูกขังอยู่ที่ฝั่งปอยเปต
ำแพ ง
ก็ยังมีการที่ให้ตำรวจสืบสวนของภูธรภาค 2เนี่ย
แฝงตัวรับงานแอดมินเว็บพนันก็ทำให้จับกุมขบวนการที่นำมาข้ามแดนผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
กำแพ ง กำแพงไหนอะ
ผ่านบ้าน
เนี่ยเหรออ้อ
เจ๊มอกับตาทอ
โห
มิจฉาชีพรู้หมดเลย
กำแพง
ทำไมเราถึงไม่รู้
กำแพงจริงด้วย
บ้านเจมอกับตาทอ โดยสืบสวนพบว่ามีการคิดค่าหัวเปิดช่องข้ามแดนในหัวละ 700และยังชวนช่อง
อ๋อ
ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นำพาบัญชีม้าและแอดมินหลอกลวงไปทำงานให้บอสคนจีน
ผมเก็ตแล้วผมเก็ต ผมเก็ตแล้ว
นี่ฮะท่านผู้ชม ตำรวจสืบสวนภาค 2พบหญิงบัญชีม้ารายหนึ่ง มาขอความช่วยเหลือหลังถูกกักขังในออฟฟิศคอลเซ็นเตอร์ฝั่งปอยเปต
อุ้ย
ประสานฝั่งปอยเปตช่วยเหลือมาสอบสวนพบข้อมูล
นี่
ออฟฟิศบัญชีม้าสแกน
คือมันจะให้เรากระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ
และช่องทางลัด ขบวนการ พาข้ามแดน นี่แล้วก็เปิดคลิปนี้ คลิปห้องกักขังคนไทยที่รับจ้างเปิดบัญชีม้า สภาพในตึกฝั่งปอยเปตกัมพูชา สำหรับกักกันคนไทยทั้งชายทั้งหญิง
โอ้ย
รวมถึงผู้สูงอายุที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าคือ
ไม่
จะมีการพาข้ามแดนไป ผ่านจุดลักลอบอย่างที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชม
โอ้ย
แล้วไปรอในตึกรอสแกนใบหน้า เราเคยนำเสนอไปแล้วในกรณีอย่างนี้ว่าอย่างไรท่านผู้ชมคือถึงเวลา
อ่ะ
ไปถึงเปิดบัญชีปุ๊บ้
โอ
พาข้ามแดนไปอยู่อย่างนี้ แล้วถึงเวลาเช้ามาเอามา ไปสแกนหน้าอย่างเดียวเลย
เยี่ยมตายเลย
จนกระทั่งพอบัญชีถูกปิด หมายถึงพอจับได้ก็ให้กลับ นี่เป็นภาพที่มีการ present ออกมาว่ามีการแฝงตัวเข้าไปถ่ายภาพแบบนี้ท่านผู้ชม
อือ อ่ะ อือ อือ
ดูเถอะ
อ่ะออบบี้ยาวเลยทีนี้
ก็งงเลยนึกว่าเธอได้กลับแล้ว
โอ้ เมื่อกี้ลืมกระโดด
อันนี้คือมีใครได้กลับบ้าง
เฮ้ยผมเซียน
มึง
ละเซียนละออบบี้เนี่ย
เรากลับมาโอเค
อืม อืม อือ อันนี้โรงงานโชคดีโอเคโรงงานโชคดีนะ เฮ้ย ยังไงนะ โรงงานโชคดี
นี่คุณผู้ชมเนี่ยอยู่กันแบบนี้
ฮะ
แล้วเวลาจะเรียกไปข้ามแดนไปได้
คือยังไงอ่ะ เปิดคลาส
ขณะที่พลตำรวจตรีชูชัยสกัดสองผู้บังคับการสืบสวนภูธร2นำหญิงสาวรายหนึ่งอยู่ในกรุงเทพถูกตัวไปยังบัญชีของเว็บพนัน
อ๋อเครื่องบีบอันนี้คือเครื่องบีบ ฮะ เดี๋ยวก่อน ทำไมเปิดเครื่องบีบแล้วมันไม่บีบ
แจ้งว่าทำงานตลาดโรงเกลือ ขบวนการมารับจากกทมไปเปิดบัญชีในห้างย่านราชพร้าวจบแล้ว
ผมลงไปตกแบบอย่างเงี้ย
นำพาไปที่จังหวัดสระแก้วพอหลวมตัวเข้าไปทำงานกลับพาข้ามแดนไปที่ประเทศเพื่อนบ้านทางช่องทางลับเป็นช่องทางธรรมชาติใกล้กับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมีการนำพาเป็นทอด
อันนี้คือประตูรอ กระดอ เอ๊ะ ประตู 20อะไร
มีคนกัมพูชามารับพาไปส่งให้กับคนอินูเดียที่ฝั่งปอยเปต
ผิดประต
โดยเมื่อมาถึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ผิดประตู
จะพาไปที่ออฟฟิศพักผ่อนพาไปูเปิดบัญชีคริปโต
ผิดประต
แล้วพาไปรอเป็นวันู
ผิดประต
สแกนใบหน้าและรูปต่างๆแล้ว
ผิดประอ๋อฮะ
บัญชีที่ถูกนำไปก่อเหตุมีคนแจ้งความบัญชีถูกบล็อกถึงปล่อยกลับ โดยตำรวจคอลเซ็นเตอร์จะไม่ยอมถอยกลับจนต้องขอความช่วยเหลือ
เอ้ยถูกประตูด้วย
ได้เงินกลับมาแค่10,000 เดียว เป็นค่าเปิดบัญชีม้าถึง4 บัญชีเนี่ยแล้วเขาพาไป
อันนี้คือ
ไอ้นี่แหละที่พาข้ามไปทะเลนี่ฮะ
ฝันร้าย สิ่งที่เด่นกว่าฝันร้ายก็คือไอ้นี่แหละ
แล้วรู้ยังไง
แต่เห็นบ่อน้ำ แบบสะพานไม่อยู่มันจะมีสะพานอีก
เดี๋ยวกันนะ อ๋อ เหรียญ
ที่
อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวพอขึ้นมา
ไม่รู้ ไอ้สตังค์มันบ้า
ใหญ่ๆเป็นข้างเหมือนต้นไม้วางคานกันสองชั้น
ฝันร้ายเหรอเนี่ยฮะ ฝันร้ายมันปกติจะน่ากลัวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ แบบอยู่ดีๆหุ่น มันจ้องมาที่เราอะ แล้วมันก็เดินมาแล้วก็จัมสแกร์ปุ้ม ตาย อย่างเงี้ย อย่าบอกนะว่าข้างหน้าน่ะ มันคือบล็อก แดงอันนั้นอะ
เขาจะ
หรือไม่ก็จัมสแกร์
ขาไปก่อนเพื่อหลอกเราแล้วก็จะพาเดิน เป็นอีกถนนหนึ่งอะค่ะ
jump scare jump scare ที่โคตรไม่ได้เรื่อง
แต่ตอนนั้นมันมีทางที่ตรงเข้าไปเข้าไปถนนเป็นถนน
กดปุ่มสีเขียว
แล้วหนูความจริงที่หนูลงไปครั้งแรกก็เป็นถนน
เดี๋ยวตามกันดู จะเจอซีลกันได้ไหมท่านผู้ชม นี่ผลเงินที่ผ่านมาโอ้โหที่โครมอย่างน้อยก็รู้แล้ว นอกจากนั้น ชุดสืบสวนบุรพา491ของสืบภูธร2พบชายรุ่น2คนหน้าห้างสตาร์ที่พรที่สระแก้ว รอใครมารับ ถามอ้างว่าเป็นแอดมินอยู่ปอยเปตแอดแวะมีเว็บพนันกำลังจะข้าม เดี๋ยวจะมีคนมารับผ่านช่องทางธรรมชาติเพราะไม่มีพาสปอร์ต ตำรวจไทยก็เลยขอแฝงตัวเข้าไป
อืม อืม
แฝงตัวไปด้วยคนหนึ่งก็รวมเป็น3 คน
อืม
แล้วปรากฏว่ามีรถโตโยต้ามารับทั้งสองคนออกจากหน้า
อืม อืมอืม
ไปตามถนนเลาะแนวชายแดนไทยกัมพูชา
แล้วเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งตามอย่างกระชั้นชิดพอไปถึงตำบลท่าข้ามอรัญประเทศสระแก้ว
อืม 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 อืม
รถคันนี้เลี้ยวซ้ายไปที่บริเวณทางเข้าบ้านตาทูกับเจมิน
อืม อืมอืมอืม อืม
เจ๊
อืมอืม
สามีภรรยา
อืม
แล้วนี่เปิดประตูให้เข้า
อืม
ค่ะหลังจากนั้นรถคันนี้ก็ขับเข้าไปตามถนนลูกรังเลียบไปตามคลองชมโหดจุดนี้เป็นคลองที่กั้นเขตชายแดนไทยกัมพูชา
เยี่ยม ในที่สุด <laughs> อันนี้ผมรู้ อันนี้ผมรู้
ขับเข้าไปประมาณ 400 เมตร ก็ไปถึงคลอง
อืม
แล้วก็จอดรถเพื่อจะพาทั้ง3คนข้ามแดนที่จุดนี้
อืม
ถึงตรงนี้ก็รวบแล้ว
อืม
นี่ ฝั่งนั้นก็ยอมรับว่ารับจ้างจากทางกัมพูชาให้มารับชายทั้งสองคนเพื่อพาข้ามแดนบริเวณนี้
อืม
ได้ค่าจ้างหัวละ50เพิ่งจะทำมาแค่1 สัปดาห์ เมื่อวานนี้ก่อนจะโดนจับเนี่ยพาข้ามไป5
อืมอ่า
คน ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะเนี่ยเอามันตามไปแล้วไปทางไหนกันเหรอ
นี่ไงมันมีรางๆอยู่แบบนี้ แล้วก็มีบล็อกแดงที่ไม่ราง
เรามีเจ้าที่ตำรวจ
บอส บอสไหนอะ เปลี่ยนสีคือยังไง ฮะ
11:57 นาทีเรื่องเล่าเช้าที่ นี่ทางด้านสระแก้วท่านผู้ชม เมื่อวานเดี๋ยวกลับมา ฝั่งเมียวดี ติดกับเมียวดีทางเมียนมา
โอ้ย
ทหารพราน กับตำรวจ
ทหารคานเลยเหรอ
ตชด.เขาจับกุม อุปกรณ์คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์ 1,200 กว่าเครื่อง
โอ้โหโคตรลายตาเลย
รับสารภาพว่าจะใช้ ไปทางสระแก้ว ก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตไอ้เมียวดีถูกกดดันหนักสงสัยจะย้ายฐานจากเมียวดี
โอ้ย ไม่ได้กดกระโดดเลยเตเดเดเดเตเด
ไปปอยเปตหรือเปล่า
ไอแมวตัวนั้นมันน่าจะติดอยู่ตรงด่านประตูมั้งไม่ก็ด่านบอดอะ สักด่านนั่นแหละ
ถึง 5 กุมภาพันธ์นี้มาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหิว11 บาท ริสเอ็กเซลผลิตภัณฑ์ซักผ้าซื้อ1แถม1ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ช็อปสะสมครบ 30,000 บาท รับคูปองแทนเงินสด 1,500 บาท
สองอันที่สองคือ
นี่คือเสียง
อันนี้อันที่
ไม่เหลืออะไรเลย เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าจอ และหน้า
อันที่สองคืออันนั้น
หลอกเอาเงินของคุณไปหมด
นี่
คุณไม่เหลืออะไรเลย
อันที่สอง
เหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กด
มันต้องมีอันเยอะมันมี
ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเริ่มเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
สามคือแชมพูสามคือแชมพู
งานใหญ่
ทุกคนสามคือแชมพู
โอ้เพื่อบ้าน งานนี้มีแต่ให้อัดแคมเปญร้อน
นี่
ฉีกกฎลดชิดคุณ
แล้วก็
8-16 กุมภาพันธ์นี้ที่ Impact เมืองทองธานี เปลี่ยนครับ
แทนรักไปแล้ว
สามเป็นแชมพูไปแล้ ว
ข่อยจะไปนำหาแค่ลักให้เจ้าเอง ถ้าพ่อทำหาแต่งผมดังหน่อยเองไปแล้ว แค่ลักไปหน่อยโต โตต้องรับผิดชอบ
เพลงพยัคฆ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus แม่โมนามันบอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งไปตามหาโมนาถึงบ้าน
อันนั้นคือแดง อุ้ย แดง แดงอันที่หนึ่ง โอเคแดงอันที่หนึ่ง
มึงต้องไปเดี๋ยวนี้ รอมืดไม่ทันแล้วขึ้นไปเก็บของบนรถไฟตัวร้อนไปหมดสวยมึงข้างหน้ามีด่านเฮ้ย เดินกระจกปากก็ผ่านไปทำไมคะ
แดงอันที่หนึ่งแดงอันที่หนึ่ง
ก็เวลาที่เธอทำอะไรบอกฉันว่าฉันฆ่าโมนาตายแล้ว ฉันจะได้เชื่ออย่างสนิทใจไง แม่เลี้ยงหนึ่งพรุ่งนี้
อันเนี้ยแดงถูกแล้ว
20นาฬิกา 30 นาที ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3
แล้วอันนี้
plus ชูชูอาหารเหลวที่เป็น
เปลี่ยนเป็นสีไป
ข้นผสม PDI แซลมอนโปรตีน
โง่ๆเลย
ทุกวัน
สามารถเปิดประตูได้แล้ว
จากเรื่องสู่ลุกจนถึงวันนี้ ที่จะส่งต่อความอร่อย
อันนี้คือเต้าน้ำเงิน เย้ ได้รับคริสตัลอันแรกของคุณ คริสตัลแต่ละอันจะยากขึ้น โชคดี
ไปกับขนมปังเบเกิ
จุ่ม จมน้ำ อาบน้ำ
เรื่อง
ยูทูบเบอร์โง่ๆจมน้ำอยู่ในห้องน้ำโง่
จากไทยเบริษัทไทย
รู้จักไหม
SCG จำกัด โดยที่แม็กอินเวอร์เตอร์จากซีรีส์1 เดือนค่าไฟ
โอเค
SCB Digital Bank Experience Plus เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ
ที่มาจากใจความมีเจ้านี้นะว่าที่ชอบให้5ท่านนะครับ
สีชมพูสีวันนี้
โอ้ ตาย
จะ
ตายเพราะการอาบน้ำโง่ๆของเรา
เร็วที่สุดที่ไฟตั้ง เร็วไปถึงที่ใจ
Impossible
ให้บอกเลยว่า
Obby
เซลชายแดน เซลชายแดนเป็นเงื่อนไข
Impossible Obby
ข้อความที่โดนใจท่านผู้ชม
Impossible
5ท่านเรื่องใดก็ได้นะเขาเรียกว่า
เออ ใช่ เออ
เกิดจาก
เออ แล้วทำไมมันต้องผ่าน Obby นั้น
เมื่อวานนี้หน่วยเฉพาะกิจด่านช้างกองกำลังนเรศวรร่วมกับตำรวจนครบาล
เออใช่นี่ ทำไมมันต้องอ่าน
ตชด
ผ่าน obby นั้นด้วย
และกองปกครองแม่ระมาด
ใช่ไหมทุกคน
ลาดตระเวนเข้าตรวจบริเวณเส้นทาง
ชั่วโมงโกงความตาย
รอยต่อบ้านแม่ละล้อกับบ้านน้ำดิบบอนหวานที่แม่ระมาดจังหวัดตากระหว่างนั้น
ก็ได้พบรถกระบะต้องสงสัยได้ทำการเรียกให้หยุดนะคะ เป็นรถโตโยต้ารีโว่ค่ะบรรทุกสิ่งของมาเต็มคันรถ
ตกลงสู่ความตาย สู่ความว่างวางปิ้ว
เมื่อทำการตรวจค้นไปพบโทรศัพท์มือถือ
ตูม
1,251 เครื่อง ยังมีซิมการ์ดโทรศัพท์ 270
รูเล็ก รูเลต
และมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 19 ชุดค่ะ คนที่ขับขี่รถคันนี้นายอุทิศอายุ 45 ปี สารภาพนะคะว่าได้รับการติดต่อให้มารับสิ่งของที่ริมแม่น้ำเมยบริเวณบ้านน้ำดิบบอนหวาน เพื่อนำไปส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชนให้กับคนชื่อปาวลีอยู่ที่วัฒนานครสระแก้ว และมีการปรับลด 105,000 บาทค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าการขนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ในเมียวดีและกะเหรี่ยงเมียนมา
โรงเรียนนั่ ง When you like to have some fun
ที่ต้องการ จะย้ายฐานการปฏิบัติการไปอยู่ที่ฝั่งกัมพูชาด้านตรง
เมื่อใจเต่าแอนเรา you fake your little and
ข้ามจังหวัดสระแก้ว
อ๋อย้ายเหรอ
fun time
ย้ายฐาน
ลองเชิญท่านทูตท่านไม่ใช่ท่านทูต
And Johan and Kuda
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีนไปยืนมองฝั่งปอยเปตก็ดีนะ
2
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะมีส่วนช่วยเหมือนกัน
2
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ขณะที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ท่านมีกำหนดการจะเดินทางไปจีนนะครับท่านผู้ชม
0
เมื่อวานนี้เป็นที่เปิดเผย โดยโฆษกรัฐบาลจิรยุห่วงทรัพย์ระบุนะครับท่านผู้ชม
3 บวก 2 บวก 9
นายกแพทองธาร
9
มีกำหนดที่จะเดินทางไปจีนอย่างเป็นทางการนะครับ
เออ
โดยจะออกเดินทาง ไปปักกิ่งในวันที่ 6 กุมภาพันธ์เข้าหารือกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
12 บวก 15
เจ้าเล่อจี้ประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนและนายหลี่เฉียง
27 เออ 27เออ
นายกรัฐมนตรี ของจีนเพื่อ
ขับเคลื่อนความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกมิติทั้งการค้าการลงทุนเศรษฐกิจและสังคมของทั้งสองประเทศ
9บวก 3
ปี 68 นี้ถือเป็นปีครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะคะ
เท่ากับ 12
นอกจากนั้นจะมีการหารือ
9 บวก 2
กับนายหลี่เฉียงนายกและเป็นสักขีพยานในการลงนามข้อตกลงต่างๆระหว่างกันเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศ
3
และที่สำคัญ วันรุ่งขึ้นคือ 7 กุมภาพันธ์เนี่ย
10 บวก 20
นายกรัฐมนตรีจะเดินทางจากปักกิ่งไปที่เมืองฮาร์บินในมณฑลเฮหลงเจียงตามการเชิญของรัฐบาลจีนนะคะ
เท่ากับ 30 ว้าว good job
แล้วช่วงเที่ยงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็จะเป็นประธานในการเลี้ยงต้อนรับผู้นำแต่ละประเทศ
ฮะ คือ
แล้วเชิญนายกรัฐมนตรีแพทองธารเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาว 2019 อย่างเป็นทางการด้วย
ค้นหาปุ่ม
ให้ประชุมเขาอยากให้นายกรัฐมนตรีพูดกับผู้นำจีน ให้พูดเกี่ยวกับประเด็นที่มีการส่งข้อความกันในสื่อออนไลน์โซเชียลของจีน แล้วเราพูดอาจจะไม่ฟังเท่าไหร่เดี๋ยวรัฐบาลพูดรัฐบาลจีนพูดเรื่องที่ไปแฮกบอร์ดแปลว่าไทยไม่ปลอดภัย เดี๋ยวตามกันดูนี่เป็นวาระสำคัญเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องตัดไฟเมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยไปข้อมูลข่าวว่าท่านให้สัมภาษณ์ คุณอัธสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ท่านเป็นประธานบอร์ดไฟฟ้าภูมิภาคด้วย ได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับกรณี เมียนมาเนี่ยสถานทูตได้ขอให้กระทรวงต่างประเทศแจ้งมา